ประกาศตามหาพี่ๆกู้ภัยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ใครที่เคยทำเคส เอ่อ คนจมน้ำตาย คนกระโดดน้ำตาย เมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วครับ เป็น เป็นเคสน่าจะเป็นศพไร้ญาติ ถ้าข้อมูลที่ ที่เต้ยได้มาไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นศพไร้ญาติ เป็นศพ เอ่อ ที่ไม่มีใครมายืนยันตัวตนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ในพื้นที่ไหนในประเทศไทยนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือเป็น เป็นการเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุแบบเนี้ยนะครับ คือญาติๆทุกคนบอกว่าเขาเสียชีวิตแล้ว แต่ว่าชื่อในระบบเขาไม่มีการแจ้งตาย ทีเนี้ยข้อมูลที่ได้มาก็คือ เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตามหาญาติๆแล้ว แต่ว่าญาติๆทุกคนหรือว่าบ้านที่ชื่อของคน คนคนเนี้ยที่เข้าไปอยู่อ่ะ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตามหาแล้ว แต่ว่าพอดีเขาไม่ใช่ญาติ เขาก็เลยไม่ได้รับมาทำศพต่อหรือดำเนินเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า ถ้าใครมีข้อมูลของเคสเหล่านี้ เอ้ย ของเคสนี้ ถ้าใครมีข้อมูลของเคสนี้ ชื่อเคสชื่อว่าสัมฤทธิ์ นาคปุณบุตร อายุประมาณ ห้าสิบ ปลายๆ ถึง หกสิบ ต้นๆ นะครับ เมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วได้นะครับ ติดต่อมาที่เพจอีเต้ยอีจันหน่อย อยากจะรู้ความชัดเจน แล้วก็จะได้ อ่า อยากจะรู้ความชัดเจน แล้วก็อยากจะได้ช่วยน้องน้ำต่อในการยืนยันตัวตนพ่อว่าแกเสียชีวิตจริงๆแล้วจะได้ไปดำเนินแจ้งใบมรณบัตร แล้วก็ดำเนินการต่อเรื่องการขอทำบัตรประชาชน การขอมีสัญชาติไทยของน้องน้ำสาวลาวเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องน้ำครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเรื่องบัตรประชาชนน้อง เดี๋ยวจะอัปเดตเพิ่มเติมกับลูกเพจในเพจอีเต้ยอีจันนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้